อ่าสวัสดีครับ วันนี้ เพจโถชีวิตนักดับเพลิง เรามาอยู่กันที่ สวนมะลินะครับ วันนี้ผมพาเจ้าถิ่นมาด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับพาเจ้าถิ่นมาด้วย
อืม
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ก็เออผมอาศัยอยู่แถวนี้ครับ ก็
ไม่ได้รถแรงเลยนะ
วันนี้รายการโทษชีวิตนักดับเพลิงมาเยือนถิ่นสวนมะลิทั้งที เดี๋ยวผมจะพาไปกินร้านอาหารดับๆกันที่แถวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปกินที่ร้านไหน พร้อมแล้ว ไปกันเลย ครับก็มาถึงแล้ว ร้านนี้อร่อยยังไงใช่ไหมครับ มันมีป้ายบอกครับ เรายืนยันด้วย Bridgestone
เฮ้ยมิชลิน
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เฮ้ย
ร้านนี้มันอร่อยยังไงครับ
แน่นอนครับ มิชลินยืนยันทั้งทีมันก็จะ เหนียวนุ่มเกาะถนนครับ แล้วก็ขับขี่ได้ดี
อืมนั่นมันยางรถ
เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเรามาก๋วยเตี๋ยวไก่ เอ้ยไม่ใช่คั่วไก่กัน เดี๋ยวเราไปดูว่ามันน่ากินยังไง ไปครับ
เออปั๊บปั๊บอื้อหือ
ครับสำหรับการมาสั่งก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ย เราก็ต้องมีสั่งอาหารทานเล่นด้วยสำหรับที่นี่ก็จะมีเมนูหนังไก่ทอด และก็หมูทอด ครับผมเดี๋ยวเรามาลองรีวิวกัน ต่อไปจะเป็นการรีวิวการชิมอาหารว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย แต่ว่าใจเย็นใจเย็นทีนี้ถ้าจะให้ผมชิมเนี่ย
ไป
คุณอาจจะไม่เชื่อ เราต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารมา เดี๋ยวเราให้เขาชิมให้ดูว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่ะชิมเลยครับ
ฟังเสียงฟังเสียง อร่อย
อันนั้นคืออะไรนะครับ หนังไก่หนังไก่หนังไก่
ของ
โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาชิมหมูทอดกันบ้าง
มา
ต้องผู้เชี่ยวชาญชิมเท่านั้นครับ ทอดนะครับ อืม อ่า
อืม อร่อย
เหมือนหมูทอดเลยไหม <laughs> เมนูแรกเรามาแล้ว เออเป็นคั่วไก่ เดี๋ยวเราให้บอลมาชิมกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มเลย มันมีอะไรบ้างเนี่ยในนั้น อันนี้คือการชิมแบบว่า รสชาติธรรมชาติของมันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่การกินโดยทั่วไปก็จะมีการใส่ซอสพริกครับผม ที่มีการปรุงรสพิเศษ
อืม
อืม ข้างในจะมีโซเดียม นี่ครับ
อืม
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 <laughs> ไม่พูดไม่จา เมนูที่สองครับเป็นก๋วยเตี๋ยวอบบ้างคราวนี้ อบกับคั่วจะต่างกันที่ว่า นี่ครับผมมาพอดีเลยจังหวะได้ อบจะเป็นแบบนี้คั่วจะเป็นแบบนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันแบบอบๆบ้างว่าเป็นยังไง ข้างในมีเนื้อกบหรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> นั่นมันอบอบ อืม นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่ามันความแตกต่างเป็นยังไง ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยอบมันจะมีความฟูอ่ะมันจะได้ความกรอบนอกนุ่มในนะ แต่ถ้าคั่วมันจะแบบได้แห้งๆทั่วถึง
อ่า
เออแล้วแต่ชอบ อ่ะใส่ซอสพริกเพื่อเพิ่มความอร่อยและสีสันในจาน อืมอร่อยแหละแต่ไม่อยากบอกใคร
อืม